สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กันจะมาทำขนมถั่วแปบค่ะ
มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ถั่วเหลือง มะพร้าว
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำปลา
แป้งข้าวเหนียว
โอเค ก่อนอื่นเราต้องเอาถั่วเหลืองไปทำอะไรก่อนคะ
เอามา เอามาแช่น้ำก่อนค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องแช่ถั่วเขียว ถั่วเขียวผ่าซีกนะคะ หรือถั่วเหลืองก่อนเนาะ นี่นะคะ
แม่
จ้าลูก นี่ เราต้องเอาน้ำเหลืองๆอันนี้นะคะ นี่ พี่การดู เราต้องเอาน้ำเนี่ยเททิ้งก่อน
เพราะว่าเรา
สักสองถึงสามน้ำเลย
เพราะว่าเรากินไม่ได้นะน้ำอ่ะ
ใช่ น้ำมันยังสีเข้มอยู่นะคะ เราก็ล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ แล้วก็มือคน ทำไมไม่เอามือลงไปแตะอะคะ เออ กัน โอเค เทน้ำทิ้งนะคะ อย่างนี้เลย
อีกครั้ง
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำใหม่อีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ แล้วเราก็ คนๆอีกนะคะ ดูเห็นไหมคะว่าสีมันเริ่มจางลงแล้วนะ นะคะ เห็นไหมคะ อ่า คราวนี้เราก็จะเทอีกสักน้ำหนึ่งนะคะ เทอีก ก็เติมน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะแช่ไว้อย่างนี้ประมาณสามชั่วโมงนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้ อีกสามชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำถั่วไปนึ่ง ตอนนี้นะคะ เราก็แช่ถั่วนะคะ ได้ครบเวลาแล้ว เราก็จะเท อ่า เดี๋ยวเราจะไปเตรียมนึ่งแล้วนะคะ อืม เนื่องจากเราไม่มีผ้าขาวบางนะคะ เราก็จะแก้ไขโดย ผึ่งให้มันแห้ง แล้วเราก็จะไปใส่ภาชนะนึ่งนะคะ
นั่งลงมันไม่ใช่ขนมนะยา
กินอะไรมันก็ไปกิน
ค่ะ แล้วเราก็เทลงไป นี่นะคะ แล้วเราก็นำไปนึ่งนะคะ นึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทำขนมกินกัน
นะคะ ตอนต่อไปนะคะ มะพร้าวนะคะ เมื่อเราเอาน้ำหอมๆหวานๆไปทานแล้วเนื้อของมันนะคะ ก็นำมาใช้ประโยชน์ในการทำขนม เราก็จะผ่าก่อนที่จะให้แม่ครัวตัวน้อยนี่ใช้มือแมวนะคะ ขูดค่ะ
ไม่ออก
โอเค
โอเค โยโฮ เยปปี้ ได้พูดแล้ว พูด
อ่าใช่ อย่างนั้นเลยจ้า นี่นะคะ
พูด
ขูดแบบนี้แบบนี้ใช่แล้วค่ะ ไหวไหมคะ ไหวไหมคะเชฟ
ไหวค่ะ
โอเค แบบนั้นแหละ อ่า เยี่ยมเยี่ยม แบบนี้เลยนะคะ อืม ด้านไหนก็ได้ อ่า เทเลยค่ะ พอได้แล้วก็เท ว้าว ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมมันนะคะ ทุกคนคงจะงงว่าเราใช้มันไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าเนื่องจากสีผสมอาหารของเราไม่มีนะคะ วันนี้เราจะทำตัวของแป้ง ขนมถั่วแปบด้วยสีม่วงนะคะ ซึ่งใช้จากมันนะคะ ตอนนี้เราก็จะนำ มัน มันม่วงนะคะ มาล้าง ให้สะอาด แล้วก็จะเอาไปนึ่งค่ะ อ่า ก็เราก็จะดูว่าถั่วสุกแล้วหรือยังชิมเลยค่ะ หยิบ หยิบทานได้เลยค่ะ ชิมก่อนนะคะ ถั่วสุกหรือยังคะ สุกหรือยังคะ สรุปว่ามันสุกหรือยัง อร่อยยังคะ
อร่อยแล้วสุกแล้ว
โอเค ตอนนี้ถั่วก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาถั่วออกนะคะ ออกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ นึ่งมะพร้าวต่อเลยค่ะ ต้องหรี่ไฟก่อนนะคะ ไม่งั้นไอน้ำจะลวกมือ เราก็ปิด ฝาไว้เหมือนเดิม นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ได้มันที่นำไปต้มแล้ว เราก็เทแป้งข้าวเหนียวนี่เลย เทลงไปนะคะ เราใช้กะเอานะคะ แล้วก็เทน้ำ เทน้ำเราก็จะค่อยๆเท เทน้ำลงไป อ่ะพี่การค่อยๆนวดแป้งเลยลูก
นวดค่ะต่อไปก็จะนวดค่ะ
นวดให้เข้ากันนะคะ
นวด
ใช่
นวดนวดนวด
นวดให้แบบมันไม่ติดมือแล้วอ่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ
นวด
อ่ะ นวดให้มันรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ ตะล่อมตะล่อมไปแบบนี้นะคะ นะคะ โอเค ทีนี้ อ่า แป้งเริ่มรวมเป็นก้อน จับตัวเป็นก้อนนะคะ อ่า อ่า นี้นะคะ อ่า อืม ทำขนมนะคะ ขนมถั่วแปบอ่านวด
ติดมือ ติดปั้นเลย
อ่า ตอนนี้ก็เป็นเริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ อ่า นวดแรงๆค่ะ บีบ อ่า เก่งมากค่ะ
เหนียว เหนียว
เออ ใกล้แล้วลูก เออ
เหนียวมากเลยอะ
เก่งมาก
กดแรงอีกกดอีก กด
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อน อ่า เราจะทำสี สีอะไรคะอ่า
สีม่วง เฮ้ม่วง
เราซื้อแป้งเตรียมไว้ถุงหนึ่งนะแต่ว่าเราจะทำแค่ทีละนิดก่อนหมดแล้วเราค่อยนวดแป้งใหม่นะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่า อ่า ขยำเลยค่ะ
นวด
ใช่
นวด
เราจะบดเนื้อมันนะคะ
นวด นวดนวด
ช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆตอนนี้พ่อลุงหิวแล้ว
นวดนวด
อ่านวดเลยค่ะ
นวดนวด
ขยำเลยค่ะ
นวดนวดนวด นวดนวด
ตอนนี้เชฟของเราเริ่ม
นวดนวด นวดอีกนวดอีกนวด
ใช่ค่ะ แป้งเริ่มเป็นเปลี่ยนสียังคะ อ่ายังไม่เห็นใช่ไหมอ่านวดต่อไปค่ะ นวดต่อไป อ่าเพื่อนๆรอดูอยู่ค่ะ
แป้งมาแป้งมา แป้งมาใส่นวด
อ่านวดต่อไปนะคะ
ตามนวด
อ่า
ดี
อ่าเดี๋ยวเราเพื่อนๆรอดูอ่าพี่การตะล่อมแป้งเลยค่ะ
ล่อมแป้ง
อ่าทำเลยค่ะ
เย้เย้เย้
นี่เป็นไงคะ
สีม่วงแล้วค่ะ ใส่น้ำลงไปอีก
อ่าค่ะ
ย่อมก็ย่อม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  เริ่มสีม่วงแล้วนี่ตรงนี้
อ่านวดเลยค่ะ
ย่ำย่ำนวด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 
แป้งสีเริ่มเกิดสีเป็นสีม่วงสวยแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะนี่สีม่วงแล้วค่ะเห็นไหมคะ
นวดนวด
อ่านี่ นะคะถ้าชอบเนี่ยแป้งนุ่มแล้วรู้สึกว่ามันไม่ติดมือก็ใช้ได้นะคะนี่
แป้ง
นี้นะคะ
แป้ง แป้ง
นี่นะคะ
แป้ง แป้งทำอีกทำอีกทำอีก
อ่าแป้งก็เป็นก้อนแล้วไม่ติดมือแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเตรียมไปปั้นแล้วก็ไปต้มนะคะพร้อมไหมคะเชฟ
พร้อมค่ะ
ตอนนี้มะพร้าวก็ นึ่งได้ที่แล้วนะคะโอ้ร้อนนิดนึงอ่าพร้อม อ่า ถั่วก็พร้อม นะคะ อ่า เราจะเอามะพร้าวนะคะ มะพร้าว ส่วนหนึ่งแล้วก็ถั่วนะคะ เคล้ากันเลยค่ะ อ่า อ่ะ คนให้เข้ากันค่ะ คนเบาๆค่ะลูก